เป็นจนขี้เกียจเป็นแล้วอ่ะ นะจนขี้เกียจเป็นสสด้วยซ้ำไป นะ ผมว่า ความรักชาติของลุงป้อมเกินร้อยความรักสถาบันของลุงป้อมเกินร้อย นะครับถ้าลุงป้อม มั่นคง แม่นยำในยุทธศาสตร์ ยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ต้องพิจารณาดูให้ดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเรื่องของข่าวลือนะครับที่บอกว่าลุงป้อม จะกลับมาคุมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับควบ รองนายกรัฐมนตรี นะครับเพื่อที่จะเข้ามาคุมทหาร แทนสุทินคลังแสง
ตรงนี้เขาก็ไม่ทราบผมก็จะ พักไว้ก่อน นะครับเราถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขผมก็จะแก้ไขนะครับเชื่อผมมี มี ความเข้าใจ เราพยายามแยกแยะเรื่องของค้านทุกเรื่อง นะครับอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาผมก็พยายามแยกแยะผมไม่โฟกัสเรื่องที่ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่าหรือเรื่องที่เป็นเกมการเมืองเยอะเกินไปนะครับผมพยายามไปโฟกัสเรื่องที่ เรื่องที่ทางท่านท่านท่านฝ่ายค้านทุกท่านเนี่ยแนะนำมาแล้วก็เป็นบวกกับพี่น้องประชาชน แล้วก็อยู่ใน ช่วงเวลาที่สามารถทำได้จริงๆนะครับบางเรื่องมันก็มีเรื่องของเงื่อนงำเวลาบางเรื่องของมีเรื่องของงบประมาณ จริงๆมีเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนของงบประมาณ ก็ต้องก็ต้องพร้อมรับฟังครับเพราะมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ไม่ได้เล่นการเมืองมากเกินไป
ใครฮะ
ฝ่ายหมายถึงว่าฝ่ายค้าน
ผมให้ผมให้ผมให้พี่น้องประชาชนเป็นเป็นคนตัดสินดีกว่า นะครับก็ไม่อยากสร้างประเด็นทางด้านการเมืองหรอกนะครับเพราะว่าเขาท่านท่านเองทุกท่านเองก็เป็น ก็มาจากเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนทุกคน นะครับท่านเองก็อาจจะมี เสียงสะท้อนมาจากประชาชนที่อยู่ในเขต หรืออำเภอหรือจังหวัดเขาซึ่งเขาก็ต้องไปเป็นตัวแทนแล้วก็ต้องมาชี้แจง นะครับหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่เหมาะสม หลายเรื่องก็เป็นปัญหาที่คาราคาซังมานานเป็นสิบปี นะครับผมเองผมก็ไม่ได้มาขอเวลาอะไรหรอกแต่เพียงแต่ว่าก็เพียงแต่บอกให้ทราบเฉยๆว่าปัญหามันค้างมาสิบปีแล้วนะ มันค้างมายี่สิบปีแล้วนะสามสิบปีแล้วนะ ใช่ไหมครับเราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยืนยันว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้ละเลยในแง่ของรายละเอียดนะครับต่างๆที่เราพยายามจะทำ นะครับ ทางหลวงพระรามสอง ท่านบอกมากี่ปีห้าสิบสี่ปีนะครับท่านสุริยะบอกว่า กลางปีหน้าเสร็จรัฐมนตรีผมว่าถ้าเกิดบอกตรงกับภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดคือการทำงาน นะครับการทำงานที่ถูกต้องดำเนินตามนโยบายของรัฐบาล นะครับ ของแต่ละกระทรวงก็มีนโยบายเรือธงอยู่แล้วทุกท่านทราบอยู่แล้วต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ในในส่วนของพรรคร่วมได้มีการส่งสัญญาณมาถึงท่านไหมคะบางพรรคเขาอยากจะปรับอะไรอย่างเงี้ย
ก็เขาเขาทราบอยู่แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วครับถ้าเขาจะปรับเรือเขาก็ไม่ก็อยู่ดีผมก็ไม่ผมคงไม่โทรไปถามบ้างว่าเขาว่าใครอยากปรับใครบ้างนะครับ นะครับแต่ว่าแน่นอนครับอย่างเช่น พลังประชารัฐก็ยังมีเก้าอี้เหลืออยู่เก้าอี้หนึ่งนะครับ
แต่ก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมาถึง
ยังไม่มีครับยังไม่มีการพูดคุยครับ
ท่านนายกคะเมื่อกี้เข้าไปข้างในมีเมนูพิเศษอะไรบ้างคะที่ทานกันก่อน
ไม่มีครับผมทานไอซ์อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาลครับ เพราะว่ายังไม่ทานอะไรจนทั้งเที่ยงครับไม่มีไม่ไม่ไม่มีเมนูพิเศษอะไรครับ
ท่านนายกทักษิณแนะนำอะไรบ้างครับในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ ก็ก็พูดก็พูด
ตัวท่านเป็นผู้บัญชาสูงสุด ท่านสามารถและท่านเป็นกัปตันทีม แล้วฟุตบอลจะปรับทีมผู้เล่นจะเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่ง ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของกัปตัน
ถ้าเป็นตัวสำรองจะน้อยใจไหมครับ
นี้มานานแล้ว
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเพราะมีชื่อเด่นออกมาว่าจะหลุดอะไรเงี้ย
เนาะก็รู้สึกธรรมดาเฉยๆอยู่
ไม่มีน้อยใจบ้างเหรอคะเพราะว่ามีทุกชื่อทุกโพลเลย
ก็มันมันยังไม่เป็นจริง ก็ยังไม่รู้ ก็ ถ้ามันเป็นจริงแล้วค่อยว่ากัน
ตอนนี้มั่นใจว่าจะได้ทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไหมครับ
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าผลงานเราเข้าตาหรือยังอะหมายถึงที่ผ่านมา
ยังไม่รู้ หืม โอ้เราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วแต่ไม่รู้คนอื่นจะมองยังไงไม่รู้แต่เราคิดว่าเราทำดีที่สุด
พี่สุทินถ้าเกิดว่าพี่สุทินเอ่อออกไปจากกลาโหมมาเนี่ยแล้วได้ไปช่วยอย่างอื่นเนี่ยอย่างพี่พี่สุทินโอเคไหม
พร้อมที่ไหนก็ได้เราเป็นนักการเมืองพร้อมทำทุกที่
อืม
ทำทุกที่
ค่ะเหนื่อยไหมคะช่วงหกเจ็ดเดือนที่ผ่านมา
เพื่อประชาชน เหนื่อยไหมสนุก สนุกตื่นเต้น
พี่สุทินมันมีเหตุผลอะไรไหมคะที่แบบว่ามันมีชื่อเราเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรอะค่ะพี่สุทินได้วิเคราะห์เรื่องนี้บ้างไหม
เห็นนายก
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ก็ไม่ทราบ
คือการที่บอกว่าเอาชื่อเอาพี่สุทินอ่าออกแล้วก็
สัญญาณ
อืม
นายกจะไปนั่งควบเองเลยอะไรเงี้ยหรือว่านายกจะต้อง
มัน
ดูอะไรที่ยิ่งใหญ่เรื่อง
มันอะไรก็มันมันก็เป็นได้เพราะว่าตัวตัวท่านเป็นผู้บัญชาสูงสุด ท่านสามารถแล้วท่านเป็นกัปตันทีม แล้วฟุตบอลจะปรับทีมผู้เล่นจะเปลี่ยนตำแหน่งตำแหน่ง ก็ต้องเป็นสิทธิ์ของกัปตัน ถูกไหม
ค่ะ
เพื่อเพื่อที่จะได้ประตูและเพื่อชนะ
ถ้าเป็นตัวสำรองนี่จะน้อยใจไหมครับ
ตัวสำรองมันก็มีโอกาสลงเล่นอยู่เลย ไม่ต้องเป็นน้อยใจซูเปอร์สตาร์ ดังๆเมสซี่ยังเคยนั่งที่นั่งสำรอง
อืม
มาราโดน่าก็เคยนั่ง
แต่ถ้าเกิดไม่ให้เข้าสนามนี่ทำยังไงพี่
นะ
ถ้าไม่ให้เข้าสนาม
จะได้นั่งอย่างเดียวข้างๆอย่างเดียว
มันมัน
กระแสข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงแรก นะครับ ก็มีการ พบเจอกันนะฮะของนายสนอเทียนทองนะฮะที่ไปเจอกับ บิ๊กป้อม นะฮะที่บ้านป่ารอยต่อประมาณวันที่เก้าเมษายน การเจอในครั้งนั้นก็มีการคุยลับออกมาต่อมานักข่าวอย่างวาสนานาน่วมเนี่ย เขาไปสัมภาษณ์ลุงป้อมว่าจะกลับมาเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและเป็นรองนายกรัฐมนตรีเพื่อช่วยงานทักษิณชินวัตรและเศรษฐาทวีสินหรือไม่ นะครับปรากฏว่าลุงป้อมบอกไม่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  นะครับต่อมาก็มีชื่อของธีรชัย นะครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอไปฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับ แล้วก็ให้เศรษฐาทวีสินเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและควบนายกรัฐมนตรี การประชุมครั้งล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงที่อำเภอ แม่สอดจังหวัดตาก นะครับสุทินก็ไม่ได้ร่วมเข้าประชุม นะซึ่งสุทินก็ผมเรียนแต่แรกแล้วเดี๋ยวโดนดี นะฮะล่าสุดไป ยกมือไหว้ทักษิณไปรดน้ำดำหัวทักษิณทักษิณเดินหนีเลย ไหว้สองรอบทักษิณก็ไม่สนทั้งที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุมทหารทั้งประเทศ นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น นะครับ เท่าที่ผมทราบมาลุงป้อมจะไม่เข้าร่วม นะครับรัฐบาลชุดนี้ และผมเชื่อว่าลุงป้อมจะไม่ยอมถูกใช้เป็นม้าใช้ นะครับเพราะ เป็นทหารเสือพระราชินี นะครับ และผมคิดว่า พลเอกประวิตรเองก็คงรู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เพราะเห็นการเคลื่อนไหวของทหารตำรวจที่เคลื่อนไหวทั้งสี่เหล่าทัพอย่างผิด ปกติ ส่วน ใครที่อยู่ใกล้ลุงป้อมใกล้พลเอกประยุทธ์จะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ก็แล้วแต่จะพิจารณาแต่ถึงเป็น ก็ไม่สามารถที่จะทัดทานฟ้าที่จะผ่าลงมาหรือพายุที่จะเคลื่อนครั้งใหญ่ครั้งนี้ได้ นะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดี นะครับว่าทหารนั้นเคลื่อนไหวผิดปกติ นะครับตั้งแต่ต้น สถานการณ์จนถึงขนาดนี้ ถ้าลุงป้อมไปสมมติว่าถ้าลุงป้อมไป นะต่อให้พลเอกประยุทธ์ไปเลยเนี่ย ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่สามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ และที่สำคัญ กลับถูกมองอีกทิศทางหนึ่งว่า ลุงป้อมกลับไปเป็นม้าใช้ของทักษิณซึ่งเกมคราวนี้การปรับรัฐมนตรีคราวนี้ทักษิณเป็นคนให้ปรับ ก็เป็นที่ทราบกันดีเช่นกัน อ่าในแง่ทางการเมืองก็เห็นอยู่ละ นะครับจริงๆแล้ว เสโย นะครับก็น่าจะไปบอกลุงป้อมนะอยู่ใกล้ชิดลุงป้อมเนี่ยก็น่าจะบอกลุงป้อมนะ ว่านิ่งๆไว้ใจเย็นๆการที่ให้ พี่ไพบูลย์เนี่ย ไปยื่นเอาผิดทักษิณ นะครับต่อผู้ตรวจการแผ่นดินเรื่องของเกาะกรูดเนี่ย เป็นสิ่งที่ก็ก็มาถูกทางแล้ว นะครับ มีคนไปยุ ลุงป้อม ว่าให้เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไอ้คนยุก่อนหน้านั้นตอนอยู่กับลุงป้อมโอ้ยเชียร์ลุงต้อมขี้แตกขี้แตน แต่พอออกจากลุงป้อมด่าลุงป้อมเละเลย นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ถ้าลุงป้อมเข้าไปร่วม หรือส่งลูกน้องเข้าไปร่วม ผมว่ามันคงเป็นเนกาทีฟอะ เป็นลบสำหรับลุงป้อมอะนะครับและผมว่าเสียชื่อ ลูกผู้ชายชายชาติทหารนะ นะครับที่เป็นมาหมดแล้วเป็นจนขี้เกียจเป็นแล้วอะนะจนขี้เกียจเป็นสสด้วยซ้ำไป นะ ผมว่า ความรักชาติของลุงป้อมเกินร้อยความรักสถาบันของลุงป้อมเกินร้อย นะครับถ้าลุงป้อม มั่นคง แม่นยำในยุทธศาสตร์ ยึดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็ต้องพิจารณาดูให้ดี ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน